สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป หนังยางอีกเช่นเคยนะครับ เราทำอะไรกับหนังยางได้หลายอย่างนะครับ ผมสอน ลูกๆที่บ้านไปก็นำไปโชว์เพื่อนกันสนุกสนานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำในเรื่องของ ทำยางให้เป็นรูปดาวเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นะครับ ก็คือ ร้อยหนังยางเป็นรูปดาว นึกถึงโนบิตะเลยครับ เล่นร้อยได้ นะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆครับ เราเอายางมาเกี่ยวเอาไว้ที่มือแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเอานิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้เกี่ยวด้านในเข้ามา เกี่ยวด้านในเข้ามา พลิกเอามาใส่นิ้วก้อย นะครับ แล้วก็ดึงเส้นที่อยู่ตรงข้ามนี้ อ้อมมาด้านหลัง แล้วก็เกี่ยวตรงนิ้วชี้ แล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ย ตวัด เข้ามาเป็นรูปดาว เป็นรูปดาวไหมครับ มองเห็นไหมเอ่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกสักรอบหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็คือ เอานิ้วโป้ง กับนิ้วชี้นะครับ เอานิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวขึ้นไปอ้อมไปเก็บด้านหลังขึ้นมา เกี่ยวไว้กับนิ้วก้อย นะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้นี่อ้อมขึ้นมาอย่างนี้ เกี่ยวเข้าไปตรงนี้ ดึงออกมา แล้วใช้นิ้วกลางเกี่ยว จนเป็นรูปดาว นะครับ อีกสักรอบ อีกสักรอบ นะครับ เอานิ้วชี้เกี่ยวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เป็นรูปดาวครับ ก็ขอจบ สวัสดีครับ